ขอก่อนหน่อย ฉันจะบีบคอพวกแก
สวัสดีจ้าครับตื่นแล้วครับ วันนี้อาการแทบจะปกติทุกอย่างเลยนะก็คือ น้ำมูกปกติหมายถึงเป็นเหมือนเมื่อวานอะ แต่ว่าหลายๆอย่างกลับมาเหมือนแบบ ปกติที่หมายถึง normal ปกตินะก็คือเสียงกลับมาแล้วแล้วก็แต่ว่ากลืนน้ำลายไม่ได้เว้ยรู้สึกว่าคอข้างในแห้งไม่รู้ว่าเพราะกูพ่นยาเปล่า เพื่อนก็เลยบอกว่างั้นหยุดพ่นไปก่อนนะวันนี้ไอ้แผนที่เราจะทำ สิ่งต่างๆมากมายเนี่ยก็อาจจะมีแค่อาบน้ำกับกินซูชิโร่เอารถไปชาร์จอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเพื่อนบอกว่าช่วงนี้ฝนมันตกนะถ้าไปล้างรถมันก็จะแบบไม่ได้นู่นนี่นั่นนะแต่ว่ารถกูไม่ได้ล้างมานานแล้วกูอยากล้างรถมากเลย คือ เพื่อนบอกว่าฝนมันตกอ่ะเนี่ยฝนเพื่อนบอกว่าฝนมันตกมาหลายเดือนแล้วเนี่ยกูไม่ได้ล้างรถมาหลายเดือนแล้วเนี่ยนะ ก็ไม่รู้ยังไงแต่ว่าซูชิโร่นี้ฉันจะต้องได้กินมันแน่ๆเพราะว่าฉันดีขึ้นมากๆแล้วแล้วฉันก็จะไปอาบน้ำหลังจากที่ฉันสมไม่อาบน้ำมาหลายวันนะ แล้วไออาการคอแห้งนี่แต่ว่ามันเริ่มดีๆขึ้นนะตั้งแต่เพิ่นเอาน้ำอุ่นให้กินต้องขอบคุณเพื่อนๆรักเพื่อนๆสุขกัวหัวใจนะประมาณนี้วันนี้สิ่งที่จะทำก็ประมาณนี้นะคร่าวๆเมื่อกี้เดินลงไปเอาชุดแล้วก็ขึ้นมาแต่ว่าเมื่อกี้แวะเข้าห้องน้ำแล้วก็แบบเอ้ห้องน้ำคอนโดข้างล่างนี่มันใช้สุขภัณฑ์อะไรวะพยายามหาชื่อไม่เจอ เพราะว่ากูถูกใจมากเลยกูนั่งแล้วมันแบบสบายแบบพอเหมาะพอเจาะสุดๆเลยเอาเพื่อนทำอะไรเนี่ย อ่ะ
เนี่ยอยู่ตรงนี้เห็นไหมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่นั่นแหละครับเดี๋ยวเราเริ่มต้นวันกันไปอย่างนี้เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนนะอรุณสวัสดิ์สวัสดีจ้าครับ จากเมื่อเช้าที่เราตื่นมานะแล้วเราก็ได้ไปกินซูชิโร่แล้วยอดเยี่ยมดีใจมากๆนะ กินซูชิโร่เสร็จก็เอาของมาเก็บปอปิ่นเกล้านะแต่ว่าวันนี้ไม่ได้ล้างรถเพราะว่าฝนตกนะอย่างที่เพื่อนบอกก็ก็เลยไว้ก่อนอาจจะล้างพรุ่งนี้ตอนซักผ้าหรือเปล่าหรืออะไรยังไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันกูพูดแล้วกูเหนื่อยว่ะ น่าจะพอน้ำมูกแต่ว่าเมื่อกี้ขึ้นไปกินนักลองแล้วก็แบบเสลดหายเลยไม่มีการคันคออะไรแล้วนี่เดี๋ยวเรากำลังจะไปพุทธมณฑลเพราะว่าเพื่อนบอกว่าเพื่อนไม่เคยเข้าไปเลยใช่ไหมตั้งแต่เพื่อนมีชีวิตขึ้นมาเพื่อนก็ไม่เคยไปพุทธมณฑลเลยเหรอแล้วแม่ก็ไม่เคยพาไปเหรอทำไมแม่ถึงไม่พาไปแม่ไม่ชอบพระ แต่ว่าแม่นับถือศาสนาเลยแม่นับถือศาสนาไม่มีนี่เป็นศาสนาใหม่ คือกูเนี่ยไม่นับถือศาสนาใช่ไหมแต่ว่าแม่เพื่อนนับถือศาสนาไม่มีที่ ช่างมาเถอะมันไร้สาระ นั่นแหละไปเดี๋ยวเราเดินทางไปพุทธมณฑลกันพาไป อาจจะได้ถ่ายหรือไม่ได้ถ่ายอะไรยังไงก็ว่ากันไปครับนะแต่ว่าได้กินซูชิโร่แล้วอิ่มแปะอ๋อเฮ้ยลืมรีวิววันนี้กูสั่ง lunch set เว้ยก็คือมันเป็นเซตที่ได้ราเมงหรืออะไรก็ตามที่เลือกได้แล้วก็ระวังเพิ่นมีรถมา อ้าวไปก่อน
คำนี้อ่านไงพระศรีศากยทศพล ทศพลยานนี่เขาอ่านออก
เออ
ประธานพุทธมณฑล สุทัศน์เขาอ่านออกเขาต้อง
<laughs> อันนี้คือเพลินไม่เคยมา
นี่ครั้งแรกในชีวิตเลย
นี่คือครั้งแรกของการมาพุทธมณฑล่แล้วเจอเจออะไร
ใช Standing Buddha
เทพอะ
ปางควินชนะ
กิจจาระ
อุ้ยไม่อยากเอาคลิปนี้ลงไปเลย <laughs>
<laughs> เพิร์นเป็นเหมือนแม่เพิร์นเลยอ่ะ
ไม่เป็นแม่ไม่มาเลย
ทำไมอ่ะ
เฟิร์นยังมามาดู
เพิร์นมาเพื่ออะไร
เฟิร์นไม่เคยมาเฟิร์นอยากมา
ไหนอ่านความรู้ให้เพื่อนๆฟังหน่อย
เป็นพระพุทธรูปนะพระที่ปามถ่าย
อ่านชื่อก่อนดิ
อ่านไปแล้วเมื่อกี้ไม่รู้เขียนพระศรีศากยาทศพลยานประธานพุทธมณฑลสุทัศน์
อ่านว่า อ่าเป็นอะไร
เป็นพระพุทธรูปที่ยืนปางลีลาขนาดใหญ่ประดิษฐานเป็นองค์พระประธานณพุทธมณฑลอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมนี่เราอยู่นครปฐมแล้วนะ
แต่ว่าที่นี่ไม่มีพระ
แต่เขาเขียนว่าถวายสังฆทานได้อะ
มันไม่ใช่วัดอะที่เนี่ย
ออนไลน์เหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
ทำไมเขาจะเขียนซ้ำข้อความทำไม
แล้วนี่เราจะไปไหนต่อ
เดี๋ยวเราจะไปกินข้าว
เอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรู้สึกยังไงครั้งแรกที่มาที่นี่
ยังอ่านไม่จบเลย
เอาเรื่องความรู้สึกก่อนดีที่มาแสบตา
ตอนนี้แสบตาใช่แต่ก็รู้สึกสนุก <chuckles>
ทำไมถึงสนุกอ่ะ
มันตลก <chuckles>
<laughs>
ฉันความสนุกสร้างด้วยตัวเอง
มันมันตลกยังไงอยากรู้เขาสงสัย
เอาไม่ตลกเหรอ
ตลกอะไร Standing Buddha
Standing Buddha
อ่ะแล้วไงต่อ
แต่ที่เนี่ยมัน หรือว่าลองสแกนแอปเพลินแค่รู้สึกว่าตั้งแต่เข้ามาถ้าสมมติเราเป็นคนที่อ่านภาษาไทยไม่ออกอะเราจะไม่รู้เลยถ้าเราไม่ search อะเพราะว่า
เฮ้ยแต่เขาว่าเขียนนะ Standing Buddha
ไม่ไม่ได้เขียนเพราะว่าป้ายอะหรือคำบรรยายตรงเนี้ยมันไม่มีภาษาอังกฤษหรือภาษาอื่นๆเลยหรือเพราะว่าเพิร์นหาไม่เจอเองก็ไม่รู้
แต่ไอ้ห้ามห้ามฝึกหัดขับรถนี่ภาษาไทยเหมือนกัน
อาใช่
อืม
ทุกอย่างเป็นภาษาไทยแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวต่างชาติด้วยแหละแต่ก็แค่รู้สึกว่าควรทำไว้เผื่อนะสักหน่อย
เขาอาจจะทำเผื่อแต่ว่ามันหายไปไหนแล้วไม่รู้
อืมแต่เพิร์นหาไม่เจอฝากฝากถึงผู้ว่าจังหวัดนครปฐมด้วยนะคะ
แล้วไปไหนต่อ ไปไหนต่อ
เดี๋ยวจะไปองค์พระปฐมเจดีย์
ทำไมถึงจะไปองค์พระอันนี้หลอกมาแบบว่า
องค์พระปฐม Standing Pagoda Pagoda
ทำเหมือนมีวะ แต่เมื่อกี้เราเจอองค์พระแล้วนะ
Small เล็ก
ส นาน เราเหรอ เราหรือเปล่า
เขาว่าเราหรือเปล่า
เราหรือเปล่า
ไม่รู้
ไม่รู้ไป ดีดนิ้วให้หน่อย เป็นไงบ้างอร่อยเปล่า
อร่อยอย่าบอกใคร
ยัง ทำไมไม่ให้บอกใครอ่ะ
แค่นี้คนก็มาเยอะจนไม่รู้จะเยอะยังไงเรา
อันนี้คืออะไร
ทอดมันกุ้งที่กินตั้งแต่สมัยเรียนนะเมื่อก่อนมันก็ต่อคิวแล้วนะแต่มันไม่ได้แบบแมสขนาดเนี้ย
อืม
เมื่อก่อนคือเมื่อแบบสิบปีที่แล้วอ่ะ <laughs> บอกความแก่ปะ
เออก็จริงนะ
สิบปีที่แล้ว
ใช่
อืมแต่มาลองชิม
มันจะไม่ได้แบบเป็นสีส้มๆเหมือนแบบทอดมันที่ที่คนอื่นรู้จักนะ
แล้วก็ไม่เหมือนทอดมันกุ้งที่อื่นด้วยนะทอดมันกุ้งที่อื่นบางที่มันจะเป็นโดนัทแล้วก็เป็นเกล็ดขนมปังใหญ่ๆใช่ไหม
ใช่ อ่าใช่ใช่ใช่แต่อันนี้คือ
อันนี้มันมันเหมือนลูกชิ้นกุ้ง
ใหญ่ๆเบิ่มๆชุบเกล็ดขนมปัง
ชุบแป้งทอดเด้งๆ แต่เพลินจำรสชาติเมื่อตอนนั้นไม่ได้แล้วเพลินไม่ได้กินนานแล้ว
เอาให้เพื่อนดู อืมเป็นไง
อร่อย
กรอบปะ
กรอบ
ร้อนปะ
อืม
ไม่ร้อนแล้วเหรอ
ไม่ร้อน ไม่ร้อนขนาดนั้น
อ้าวไม่ร้อนแล้วกูต้องกินแล้วไป ดีดนิ้วให้หน่อย กลับมาห้องเพลินเรียบร้อยแล้วนะหลังจากที่กินทอดมันกุ้งก็ไปชาร์จรถนะไปชาร์จรถที่ปั๊มกระบะพึกนี่แหละใกล้ๆเหมือนเดิมแต่ว่ามีเรื่องวุ่นวายนิดๆหน่อยๆกับการชาร์จก็คือมันมีพี่ออโต้เขาเต็มแล้วเขาก็ไม่ออกกูก็ไม่รู้เหมือนเขาแบบ ชาร์จสี่บาทไม่ได้มั้งก็พยายามช่วยกันก็ไม่ได้สรุปก็คือพี่เขาโทรไปติดต่อ call center ก็เดี๋ยวมันหักตังค์ให้เหมือนที่กูเคยติดอะนะแล้วก็ตอนนี้กลับมาที่ห้องเพลินแล้วเพลินสั่งโยเกิร์ตมากินแล้วกูก็แบบตอนแรกไม่หิวเว้ยแต่ว่าตอนนี้หิวหิวก็เลยสั่งข้าวไปตอนแรกแบบเฮ้ยอยากกินแบบเฟรนช์ฟรายแม็กนะแต่ว่าแบบมึงคอเพิ่งไอ้นี่ก็เพิ่งไปกินของทอดมาก็เลยสั่งข้าวปกติไปนะได้ส่วนลดด้วยสั่งข้าวร้อยห้าสิบได้ส่วนลดห้าสิบบาทแล้วแล้วคือตอนแรกอะค่าส่งมันจะไม่ฟรีจำเป็นต้องสั่งไข่ดาวที่จำเป็นเลยนะต้องสั่งไข่ดาวเพิ่มสองฟองไส้กรอกหนึ่งอะ ก็เลยได้ฟรีฟรีค่าส่งเฉยเลยเออก็กลายเป็นแบบเนี่ยเนี่ยไอ้ ข้าวสองกล่องไข่ดาวสองแล้วก็ไส้กรอกเนี่ยทั้งหมดเนี่ยรวมกันเนี่ยร้อยเดียวโอ้
สั่งแล้วเนาะ
ใช่ยอดเยี่ยมนะก็แล้วเพื่อนก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จเพื่อนไม่สระผมเรานี่หรือสระไปแล้ว
ยัง
อ่ะนั่นแหละเดี๋ยวรอข้าวมาแล้วเดี๋ยวไปกินข้าว โอเค กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวตัดคลิปแล้ว วันนี้น่าจะพอเท่านี้นะ วันนี้รู้สึกดีมากเลยที่ได้ไปเที่ยวหน่อยๆนะ ดีที่เพลินหลอกไปเที่ยว คือตอนแรกกูนึกว่าจะมีทำธุระแค่แบบแค่เท่าที่รู้อะแหละ แต่แบบเออเพลินแบบอยากไปนู่นแบบไปพุทธมณฑล เอ้ยพุทธมณฑลไปองค์พระบ้างอะไรเงี้ย ซึ่งก็ดีนะ รู้สึกว่าแบบ หลังจากที่หายป่วยยังมันก็ยังไม่หายร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แต่ว่ามันฮีลใจชุบชูจิตใจมากๆเลย ขอบคุณเพื่อนๆที่ ชวนไปเที่ยว ตอนนี้เพื่อนๆหลับไปแล้ว เดี๋ยวกูตัดคลิปก่อน ยังไงก็ เจอกันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็น่าจะมีซักผ้าล้างรถอะไรประมาณนี้แหละมั้งนะ รอติดตามได้ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม Happy Birthday คนที่เกิดวันนี้ด้วย มีความสุขมากๆ เจอกันพรุ่งนี้ สวัสดีจ้าครับ